มีน้องถามว่าถ้าเก็บเนื้อหาครบแล้ว แต่ไม่ได้กลับไปทวนบทที่ผ่านๆมา ผมควรกลับไปทวนหรือลุยข้อสอบต่อดีครับพี่ ทีนี้วิธีเช็คว่าเราแม่นบทนั้นไหม สมมุติว่าพี่ต้องการเช็คว่าตัวพี่เองอะแม่นเรื่องบทจำนวนจริงไหม พี่จะทำแบบนี้ พี่จะไปหยิบข้อสอบเก่าเรื่องจำนวนจริง เอามาสักสิบข้อ อาจจะเป็นท้ายบทสสวทก็ได้ ข้อสอบคณิตสามัญก็ได้ แพทหนึ่งก็ได้ หยิบมาสักสิบข้อ แล้วก็ลองทำเลย แล้วถ้าเกิดในสิบข้อ พี่ทำได้ ห้าถึงหก ข้อขึ้นไป พี่จะไม่ได้ทวนทั้งหมด พี่จะทวนแค่ข้อที่พี่ผิด สมบัติที่พี่ลืมหรือสูตรที่พี่ผิดเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าในสิบข้อนะ พี่ได้ไม่ถึงครึ่ง พี่อาจจะได้สามข้อ อาจจะได้สองข้อ ถ้าแบบนี้ตัวพี่เองอ่ะจะทวนใหม่หมด ดังนั้นน้องที่ต้องการเช็คว่าเราแม่นบทนั้นไหม ทำแบบที่พี่บอกได้เลย ไปหยิบมาสักสิบข้อมาลองทำได้เลย ถ้าเกิดว่าได้ ห้าถึงหก ข้อ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทวนบทแน่ จะได้ไปบทอื่น จะได้ไปวิชาอื่นครับผม